สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาพับผ้ากันนะครับ ส่งของวันนี้ สวัสดีพี่ทุกท่านครับ พับผ้ากัน วันนี้ส่งของให้นะครับ ถุงจะใหญ่เล็กน้อย สวัสดีนะครับ สนใจผ้าก็ยังมีอยู่นะครับ ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะไปส่งของก่อนนะครับ เป็นหวัด พับผ้ากัน พับ เล็กๆ เจ็ดผืนครับส่งวันนี้ ส่งเจ็ดผืน มีผืนงามๆครับผืนที่สวย คือส่งให้วันนี้เลยครับ ส่งให้พี่สาวที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เจ็ดผืนเป็นผ้าไหมนะครับนี่ ไหมแท้นะครับ ทอมือ ไหมแท้ทอมือ ผ้าพันคอคลุมไหล่ครับ ขายอยู่ที่ผืนละ 700 บาทครับ แล้วก็มีผ้าถุงสวยๆนะครับ ผ้าถุง สนใจสั่งได้ครับ สั่งได้เด้อ พับก่อนนะครับ ส่งวันนี้เจ็ดผืนครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เด้อครับ พับไว้ก่อน เตรียมส่งของให้นะครับ ส่งให้วันนี้เลยครับ ไม่เกิน 3 วันถึงครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ ขอบคุณมากๆเด้อครับ <coughs> ถ้าไม่มี พี่ๆเข้ามากดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ก็คงไม่มีผมนั่งอยู่พูดแบบนี้นะครับ มีช่องแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เข้ามาอุดหนุนสินค้า ของผมนะครับ ผมก็ขาย เล็กๆน้อยๆไปนะครับ ไม่แม่ไป คนเดียวนะครับ ไม่ยุ่งกับใคร นี่นะครับ สนใจก็ผืนละ700 บาทนะครับ เป็นผ้าไหมแท้นะครับ ทอมือเด้อครับ ไหมแท้ทอมือ พี่เขาเอฟไป7-8 ผืน 8 ผืน ผืนหนึ่งก็ให้พี่สาวแอดมินนะครับ ส่งให้พี่สาวแอดมิน จะหนาวจนอีกเดือนหนึ่งโอ้หนาวอย่างแรงอีกเดือนหนึ่งก็ เป็นหวัดไม่หายแบบนี้ไม่หายง่ายหรอก นี่นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ครับที่ 0610513190 ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกัน แล้วก็มีผ้าถุงที่สวยครับเอาไว้ตัดชุดต้องสั่ง2ผืนครับ ตัดชุดนะครับ ผืนละ750 บาทครับ ยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรครับ เป็นผ้าฝ้ายแกมใหม่นะครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจก็ ทักมาได้นะครับ 061 นะครับ 0513190 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกันเด้อครับ มีผ้าเกือบทุกชนิดนะครับ สนใจลองทักพูดคุยได้นะครับ คุยกันในไลน์นะครับ มีแต่ผ้าสวยๆนะครับ ร้านผมนะครับ มีหลากหลายนะครับ ผมจะเอาผ้าแบบนี้แหละครับ ที่มันขายง่ายกว่านะครับ แล้วก็มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ถ้าผมขายเป็นเสื้อก็เคยขายครับ ขายเป็นเสื้อ ขายเป็นเสื้อผ้ายากครับ ยากนะ แต่ของกินก็ไม่หมดนะครับ เหลือ <laughs> เกือบขาดทุน <laughs> นั่นแหละ ผมก็เลยขายผ้านี่แหละ ค่อยขายไปทีละผืนสองผืนไป วันละผืน ครับ ขายของกินเก็บไว้ไม่ได้นานนะครับ เก็บไว้ไม่ได้นาน ผ้านี่เก็บไว้ได้นานนะครับ ก็มีพี่ๆ ป้าๆ แม่ๆ แนะนำให้ขายของกินนะครับ ผมขายแล้วครับ มันไม่หมด ต้องได้กินเองแล้วก็แจกครับ ขาดทุนเหมือนนั้น <laughs> เจ็ดผืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดผืนครับ พร้อมส่ง พร้อมส่งวันนี้นะครับ พร้อมส่งวันนี้ ถุงหมด ถุงหมด ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ท่านสนใจผ้าสวยๆ เลยนะครับ นี่ด้านหลังนี่นะครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อครับ ผ้าถุงผืนละ 750 บาทครับ ยาว 2 เมตร กว้าง 1 เมตรนะครับ เป็นผ้าฝ้ายแกมไหมนะครับ สวยๆ เลยครับ แล้วก็ของผมละโอนก่อนจะส่งทุกครั้งนะครับ โอนมาแล้วผมก็ส่งของให้วันนี้ครับ นะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมไหล่พันคอ ยาว 2 เมตร กว้าง 70 เซนติเมตรนะครับ ราคา 700 บาท อันนี้ไหมแท้นะครับ ทอมือนะครับ มีชายตุ้งติ้งด้วย แล้วก็ผ้าพันคอเล็กลงมาอีกหน่อยก็ 550 บาทนะครับ ทอมือเหมือนกันครับ กว้าง 65 เซน แล้วก็ยาวเมตร 80 ครับ อันนั้น 550 บาท เป็นไหมแท้ทอมือด้วยนะครับ เป็นผ้าพันคอนะครับ สนใจก็แอด ID ไลน์มาได้ที่ 0610513190 ครับ เดี๋ยวไปส่งของนี้ก่อน เจ็ดผืนนี่ครับ เจ็ดผืน ที่เขาอยู่ต่างประเทศครับ ที่สั่งนะครับ สั่งวันนั้นแหละ เพิ่งส่งที่อยู่มานะครับ ส่งที่อยู่มาเมื่อวานนี้ วันนี้จะไปส่งครับ วันนี้จะไปส่งอีกรอบนะครับ พี่ๆคนไหน ที่จองไว้นะครับทักไลน์มาด้วยนะครับ แล้วก็ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรผู้รับ ทักว่ารับนะครับทักว่ารับเดี๋ยวผมจะส่งให้ครับโอนก่อนจะส่งนะครับของผมนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางครับ ผมขายทีเล็กทีน้อยครับ ไม่มีระบบเก็บปลายทาง ไม่มีทุน ให้เก็บปลายทางนะครับ เข้าใจนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เจอกัน นะครับไลฟ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากดูโฆษณา ไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ